สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถเด็ดวิเคราะห์สเปครถทุกรุ่นพร้อมอัปเดตราคาจริงก่อนใคร ถ้าคุณคือสายรถยนต์ตัวจริงห้ามพลาดกดติดตามเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์อเนกประสงค์ยอดนิยม ที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานกับ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า รถ PPV ที่พัฒนามาจากพื้นฐานของกระบะสายพันธุ์แกร่ง Isuzu D-Max ซึ่งในโฉมใหม่นี้มีการปรับดีไซน์ใหม่อัปเกรดเทคโนโลยีและเพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสารแบบจัดเต็ม เพื่อเอาใจทั้งครอบครัวและสายลุย ไปดูกันเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรใหม่ และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากภายนอกของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ที่มาในแนวคิด Bold but Elegant หรือแข็งแกร่งแต่สง่างามไฟหน้าแบบ Bi-LED Projector ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมมากขึ้น พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED เส้นสายรอบตัวรถมีความโค้งมนแต่ยังคงความดุดัน กันชนหน้าและกระจังหน้าปรับใหม่ให้ดูสปอร์ตและหรูหราขึ้น ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ในรุ่นท็อปให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่ารุ่นเดิม ด้านท้ายของตัวรถมีการปรับดีไซน์โคมไฟท้ายแบบ LED Light Guiding รูปทรงใหม่ช่วยให้ดูทันสมัยมากขึ้นฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรีเตะใต้กันชนเพื่อเปิดฝากระโปรงท้าย เหมาะสำหรับคนที่มีของเต็มมือ มาที่มิติตัวรถ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ยังคงขนาดใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า โดยมีความยาวประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งทำให้ภายในห้องโดยสารยังคงกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งแบบสบายๆ ในส่วนของภายในห้องโดยสารเป็นจุดที่ MU-X โฉมใหม่นี้ให้ความสำคัญอย่างมาก วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้วัสดุพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบ quilted พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศเบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเลื่อนหน้าหลังและพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ส่วนเบาะแถวที่ สาม พับได้แบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง หน้าจอ Infotainment ตรงกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงจากระบบเสียงคุณภาพพรีเมียมของ Kenwood หรือในรุ่นสูงสุดอาจเป็นระบบเสียงของ Bose จัดเต็มมาให้ถึง แปดถึงสิบสอง ตัวขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Full Digital ขนาด เจ็ด นิ้ว ขุมพลังของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ดี ดี และ สามจุดศูนย์ ดี ดี Blue Power Generation ใหม่ โดยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยมเหมาะกับผู้ที่ใช้ในเมืองส่วนเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมาะกับการเดินทางระยะไกลบรรทุกของหนักหรือขับในเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมโหมดการขับขี่แบบ Sequential Shift และมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อหลังและ สี่ ล้อพร้อมระบบ Terrain Command ปรับโหมดการขับขี่ตามสภาพถนน ระบบความปลอดภัยใน MU-X สองพันยี่สิบห้า จัดมาแบบเต็มพิกัดเช่นระบบเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี พี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยสูงสุด เจ็ด ตำแหน่งนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเตือนคนขับขณะง่วง ไฮไลท์อีกอย่างคือระบบ Isuzu Connect ที่สามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนของผู้ขับขี่ ให้สามารถตรวจสอบสถานะรถตำแหน่งล่าสุดประวัติการขับขี่รวมถึงระบบขอความช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านแอปพลิเคชัน สำหรับสีของ MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกมากถึง เจ็ด สี เช่นสีขาวมุก สีดำ Blue Night สีเทาไอออน สีเงินไอ สีแดงบอการดี สีน้ำเงินโคบอลต์และสีทองแชมเปญ ซึ่งแต่ละสีจะมีเฉพาะในบางรุ่นย่อยเท่านั้น พูดถึงรุ่นย่อยของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า จะมีให้เลือกทั้งหมด หก รุ่นโดยแบ่งตามเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนได้แก่ หนึ่ง MU-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Active เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี สอง MU-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Luxury เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี สาม MU-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Elegant เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี สี่ MU-X สามจุดศูนย์ ดี ดี Luxury เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี ห้า MU-X สามจุดศูนย์ ดี ดี Elegant เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี หก MU-X สามจุดศูนย์ ดี ดี Ultimate เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี และในส่วนของราคาล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นดังนี้ รุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Active เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Luxury เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาท รุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Elegant เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สามจุดศูนย์ ดี ดี Luxury เอ ที สอง ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สามจุดศูนย์ ดี ดี Elegant เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สามจุดศูนย์ ดี ดี Ultimate เอ ที สี่ ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้อาจมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ หรืออุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าเลือกเพิ่ม ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้ ทั้งในเรื่องของสมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหรา หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport หรือแม้แต่ Nissan Terra แล้ว MU-X ยังคงมีความน่าสนใจในแง่ความคุ้มค่า ค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงอะไหล่หาง่าย และมีความทนทานสูงตามสไตล์ของ Isuzu เรียกได้ว่า Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับทั้งคนที่มองหารถสำหรับครอบครัว รถที่ใช้เดินทางไกลบ่อยๆ หรือคนที่ชอบรถอเนกประสงค์ที่สามารถไปได้ทุกที่ ทั้งทางเรียบและทางลุยด้วยการออกแบบที่ลงตัวทั้งด้านความปลอดภัย ความสบายและเทคโนโลยีต่างๆ และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทาง Auto Ace นำมาอัปเดตให้ในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ